อ่าแล้วครับผมก็ขอกราบสวัสดีลิงที่วัฒนาการและทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile แล้วก็ผม F D O F คนเดิมคนเดิมนั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมอย่างที่ทุกท่านนะฮะได้เห็นในชื่อคลิปแล้วก็ปกคลิปแล้วนั่นเองนะครับผมก็ขอเกริ่นก่อนนิดนึงนะครับว่าผมเนี่ยก็ได้ทำการอัดคลิปปกติเลยนะครับเข้ามาหาเพื่อนในแชทโลกเหมือนปกติที่ผมทำนะฮะแต่ผมมาเห็นคนคนหนึ่งนะครับที่มาจากแชทโลกเนี่ยนะครับน่าสงสัยซะเหลือเกินเอาพูดตรงๆเลยผมคิดว่าเขาโปรนะครับแต่ผมไม่กล้าตัดสินคนเดียวนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยกันหน่อยนะครับถ้าไม่ใช่จริงๆผมยอมขอโทษนะครับถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แบบนี้มันคือการเล่นปกติหรือว่าเจ้าของ ตัวละครที่ผมกำลังจะอธิบายเนี่ยมายืนยันกับตัวเองว่าเขาเล่นจริงๆแล้วเขาไม่ได้โปรนะ ผมยอมขอโทษเลยนะครับแต่มันน่าสงสัยจริงๆนะครับคือเวลาผมเจอโปรนะครับผมจะไม่ค่อยเจอในเซิร์ฟของเรานะผมจะเจอแบบว่าตอนรวมเซิร์ฟเจอเป็นต่างชาติแต่เนี่ยที่ผมต้องมาอัดคลิปนะครับเพราะว่าอ่าจริงๆแล้วผมก็เจอโปรบ่อยนะแต่ผมไม่ได้อัดอย่างที่บอกนะครับว่ามันเป็นของต่างชาติตอนรวมเซิร์ฟตอนดึกๆเนาะแต่ผมไม่คิดว่าจะมาเจอกับคนที่อยู่ในแชทโลกซึ่งถ้าเขาเข้าห้องมากับเราได้มาจากแชทโลกก็คืออาจจะเป็นคนไทยหรืออยู่ในเซิร์ฟ Garena เหมือนกันนะครับก็นั่นแหละผมจะรวมช็อตที่ผมสงสัยให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันแล้วก็วิเคราะห์ไปพร้อมกันนะครับผมอันนี้ก็เป็นช็อตแรกแต่ว่าอันนี้ไม่น่าสงสัยเท่าไหร่แต่ผมเริ่มสงสัยหลังๆนะครับอันนี้ผมยังไม่ได้สงสัยนะฮะก็ยิงหัวไปนะครับเนี่ยคนคนนี้นะฮะเขายืนนิ่งๆอยู่ โอเคอันนี้ผม พอมีคนมาปุ๊บผมปา smoke นะครับ แล้วผมก็ยิงหลัง smoke แต่เขายิงล้มไปก่อนแล้วนะครับไอตัวนั้นมันอยู่หลังฮอตัวนี้นะนี่นี่เห็นว่าอยู่หลังฮอแต่ไม่ได้น่าสงสัยครับเพราะว่าอันเนี้ยอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ smoke มันยังทำงานไม่ได้เต็มที่เหมือนผมเพิ่งปา smoke แล้วเขาก็ยิงไปแล้วนะครับผมแล้วก็ไอศัตรูตัวนั้นก็ลงมา ด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวดู ตอนนี้นะครับ ตอนนี้มีศัตรูวิ่งไปอยู่ข้างหลังนะฮะเรายังไม่เห็นอะไรนะ นี่เรียบร้อยโดนบอทไปแล้วหนึ่งจริงๆเขายิงเยอะมากนะแต่ผมตัดออกไปเยอะมากๆเลยนะครับดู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 คุณดูครับ องศาหน้ากับองศากระสุนมันแปลกๆนะ ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับช่วยกันวิเคราะห์ด้วยโอเค อ่ะฮะเดี๋ยวไปช็อตกันต่อไปนะครับดูไปเรื่อยนี่เขาเอาเจ้าตัว อะไรนะอ่า ไบสันว่าไม่ใช่ไบสันนะมันคือปืน พี พี เอ็น เอช นะครับเนี่ยไล่กดไล่กดเลยอะนะฮะอันนี้คือยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ นะครับยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่แต่ผมก็เริ่มสงสัยแล้วแหละเพราะว่าตอนเล่นจริงๆมันเนี่ยเขาจงใจที่จะไม่ยิงนะครับดู เขาจงใจให้ผมยิงนะครับเห็นปะ เขาจงใจให้ผมยิงนะทั้งที่เขาเห็นนะเพราะว่า ตอนที่ผมเล่นจริงๆอ่ะเขาเห็นศัตรูดูนะครับเดี๋ยวคอยสังเกตดีๆนะ เนี่ยตอนนี้เขาควักปืนแล้วดูนะ เนี่ยแล้วเขาหันไปทันทีเลยครับเห็นปะเขาหันซ้ายมาทันทีเลยนะ เนี่ย แล้วเขาก็ชูเต็มที่ฮะระยะนี้ พี พี เอ็น เอช เรียบร้อย พี พี เอส เอช มันเบานะครับแต่ว่าถ้ามันโดนทุกนัดมันก็แรงเหมือนกันอะ <laughs> แต่ว่าผมสงสัยตรงที่แค่ว่าเขาหันมาเลยนะครับเมื่อกี้นะครับเพื่อนๆลองกอคลิปกลับไปดูก็ได้คือเขาหันก่อนที่จะพ้นหน้าผาเมื่อกี้อีกนะครับ โอเคตอนนี้ผมได้ยินเสียงข้างบนแล้วนะแต่ผมก็ปล่อยไปก่อนนะฮะนี่เขาส่องไปแล้ว แต่ยังไม่ยิงนะครับ ดูช็อตพวกนี้ยังไม่ได้ช็อตเด็ดนะครับแต่ผมรวมๆมาให้ดูนะครับเผื่อใครจะสงสัยตรงไหนเอามาพูดคุยกันเนาะ โอเคผมไม่อยากให้มันเป็นอะผมอยากให้แบบว่าสิ่งที่ผมคิดมันผิดว่ะ นะฮะโอเคตอนนี้ผมก็ขับรถมา มีศัตรูยิงอยู่ข้างบนนะครับผม ผมก็รู้แหละนะครับ แต่ผมยังไม่ไปนะฮะดูดูเขาก่อน เขาเล็งเหมือนเขาเห็นน่ะเออเขาเล็งเหมือนเขาเห็นนะครับตอนนี้ผมก็ส่องไปก่อนนะฮะ เห็นไหมเนี่ยเขา mark เรียบร้อยแล้วเขาเห็นได้ไงก็ไม่รู้นะแต่ก็ผมก็ไม่ผมไม่ได้เห็นมุมเขานะ โอเคตอนนี้นะฮะเพื่อนตายไปก็ปล่อยเพื่อนไปนะครับผม จริงๆมันมันมีน่าสงสัยมากกว่านี้นะฮะ อืมโอเค ดูต่อไปเรื่อยตอนนี้เขายังไม่ได้ทำอะไรนะครับผมไม่สนใจเลยนะตอนนี้คือผมไม่เล่นนะผมส่องเดียวอันนี้ผมปล่อยตายเลยนะครับ คือผมเดินไม่ดูใครเลยอ่ะผมอยากที่แบบว่าจะดูเขาอย่างเดียวอ่ะ นะฮะ ตอนนี้ก็อ่ะเขาก็ยิงไปสองยิงหัวด้วยนะ ดับไปสองนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดูช็อตต่อไปกันดีกว่า ช็อตนี้นะครับเขาเห็นศัตรูอยู่ฝั่งนู้นนะแต่ผมผมก็เห็นแหละแต่ผมไม่ยิงนะฮะคือปล่อยให้เขายิงไป โอเคแต่อันนี้เขาน่าจะยิงไม่โดนนะครับหรืออะไรสักอย่างอ่ะผมก็นั่นแหละภาวนาบางจุดมันก็บอกว่าใช่บางจุดมันก็ว่าไม่ใช่นะอย่างจุดเนี้ย ถ้ามันถ้ามันโปรจริงๆอ่ะมันต้องยิงโดนปะวะ คืออ่ะต่อให้ไม่โปรมันก็ยิงโดนอ่ะจุดเนี้ย จริงปะ อ๋อฮะดูกันต่อไปครับผมเรื่อยๆ จุดนี้นะครับผมตั้งใจปา smoke เพื่อปิด ผมตั้งใจปา smoke ปิดเพื่อไม่ไม่ให้เขาเห็นแต่ดูเขาครับ เขายิงทะลุ smoke นะแต่ว่าศัตรูน่าจะเดินไปหลังหินก่อนแล้ว นะฮะ ศัตรูแล้วตอนนี้ก็อ่าเขาเดินมาฝั่งนี้แล้วนะครับผมดูต่อไปเรื่อยๆ เบอร์สามก็เดินมาจริงๆเบอร์สามก็น่าน่าสงสัยครับแต่ว่าเขาออกเกมไปก่อนผมอัดไม่ทันเนาะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ใส่ คือผมผมผมสังเกตแค่เบอร์สี่พอผมไม่ได้อยากสงสัยมั่วเนี่ยเขาเห็นนะเนี่ยเขาเล็งเบอร์สามเขาก็เล็งศัตรูก่อนที่ศัตรูจะออกมาดูดิ เขายิงกันแหลกเลยเห็นปะ โอ้จบไปแล้วนะครับเกมแรกเดี๋ยวไปต่อกันเกมที่สองกันดีกว่านะฮะก็นะครับผมเกมแรกเขาฆ่าไปหมดสิบหกนะครับ คือมันยังเกมนี้ยังไม่เท่าไหร่เดี๋ยวไปดูเกมต่อไปดีกว่า
One hour later.
โอเคนะครับผมอันนี้เป็นเกมที่สองนะครับก็ช็อตนี้อ่าผมจำไม่ได้แล้วว่าเดี๋ยวนะ อ๋อขับฮอมาครับผมช็อตนี้ผมขับขับเออโอเค เดี๋ยวดูต่อไปเรื่อยๆนะครับผมตั้งใจนะอันนี้ผมก็ยิงปกติเนาะ ก็คือจริงๆผมไม่ได้อยากจะยิงหรอกแต่ว่าแค่ป้องกันตัวนะครับเพราะว่าศัตรูมันเยอะเนาะเดี๋ยวเผื่อตายอะไรอย่างนี้ โอเคข้างหลังมีตัวนะครับก็ยิงไปนะครับตึบ โอเคตอนนี้ยังไม่น่าสงสัยอะไรนะครับเดี๋ยวมีช็อตหนึ่งมีช็อตหนึ่งที่ผมเริ่มมั่นใจอ่ะที่ผมคิดว่ามันแปลกๆแล้วอ่ะมัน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 ไม่ใช่อ่ะนะฮะเดี๋ยวคอยดูนะครับจอช็อตนี้จะเป็นช็อตเด็ดเลยนะที่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะชัดที่สุดแล้วตั้งแต่ ผมอัดมานะครับแต่ก็ภาวนาให้ไม่ใช่อยู่ดีนั่นแหละครับเพราะว่ามันเป็นคนเหมือนคนไทยด้วยมั้งผมไม่อยากนี่นี่ดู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  ศัตรูขับรถครับ เอา พี พี เอส เอช ยิงล่วงจากรถ ผมทำไม่ได้อะคือมันอาจจะทำได้ครับแต่ว่า คือมัน มันหลายๆปัจจัยว่ะเดี๋ยวไปดูท้ายคลิปก็ได้นะครับ เนี่ยเขายิงแบบศัตรูกำลังขับรถนะครับแล้วก็ผ่านหน้าไปด้วยไม่ใช่แนวตรงอันนี้มีศัตรูข้างหลังเนี่ยเขาก็กดไปเลยเห็นป่ะ ยิงผ่านไอ้รั้วนี้ไปเลยดู เนี่ยถามว่ามันมองเห็นมันก็มองเห็นนะแต่ว่ามันก็แปลกๆอยู่ดีอ่ะ โอเคครับผมนี่ ช็อตต่อไปนะผมอันนี้ไม่เกี่ยวนะเพื่อนโดน airdrop ทับตายนะฮะนี่ดูเขาเดินมุ่งหน้าไปเลยครับดูเขาเดินมุ่งหน้าไปเลยนะ ดูแล้วเขาหันขวายิงเลยครับเห็นปะ เนี่ย มันแปลกๆตรงนี้แหละคือมันมุ่งมาเลยอ่ะคือผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับที่ผมเล่นเอาแบบว่าตอนที่ผมเล่นเนาะก็ คือเขายิงแม่นมากๆแล้วหาศัตรูแบบศัตรูไม่รู้อยู่ตรงไหนเขาเดินหาได้หมดแต่บางช็อตที่ศัตรูมันใกล้ๆอ่ะเขาจะไม่ยิงเขาจะปล่อยให้ผมยิงครับเพราะว่าผมเดินตามเขาเนาะเนี่ยดูดูดูเนี่ยฮะ ระดับฝีมือคนที่มันยิงล่วงจากรถได้อ่ะ มันไม่ง่ายนะ นะฮะมาช็อตนี้นะครับผม โอเคเนี่ยนะผมจะให้ดูทีตอนนี้ผมพยายามเดินออกห่างเพื่อ ไม่ให้มันติดเขามากเกินไปนะนี่เขา mark จุดนะเมื่อกี้เขา mark จุดนะครับแล้วเดี๋ยวเราดูดูจังหวะตัวละครเขาเนี่ยเขา mark ก่อนที่จะถึงตรงนี้นะ เขาเห็นศัตรูแล้วนะครับแต่คอยดูนะผมเพิ่งเห็นรอยเท้าศัตรูตรงไหนรู้ไหมนี่ตรงนี้พอเข้ามาแถวๆเนี้ยถึงจะเห็นรอยเท้าศัตรูนะครับแต่เขาเห็นก่อน ไกลแล้วเขาได้ยินไกลกว่านั้นน่ะซึ่ง มันก็แปลกๆอ่ะโอเคแต่ว่ามันอาจจะไม่เท่าไหร่เอออาจจะได้ยินเสียงเพราะเสียงมันไกลฮะอันนี้ก็เป็นช็อตไม่ปกติอันนี้ปกติมาก นะครับแต่ผมก็เก็บเก็บไว้ก่อนนะฮะรวบรวบรวมไว้ อันนี้ปกติฮะอันนี้ปกติยิงได้ปกติเลยคือที่ผมสงสัยก็คือเขา เขาหาศัตรูได้เก่งมากๆนะครับแล้วก็บางช็อตเนี่ย ถ้าศัตรูมันอยู่ใกล้ๆเนี่ยเห็นป่ะเนี่ยดูดูดูนะดูนะ ช็อตเนี้ยมันมันถามว่าปกติไหมมันก็ปกติแหละมันก็ยิงได้นะครับ เนี่ยเห็นป่ะคือมันแม่นมากอ่ะคือโดนทุกนัดนะครับเพราะว่าศัตรูมันตายเร็วมากนะครับโดนทุกนัดนะครับ โอเค นะฮะ บางช็อตที่ศัตรูมันใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาปล่อยให้ผมยิงนะครับเหมือนเขาจงใจแบบไม่ให้มันโฉงฉางมากเกินไปเนี่ยเห็นป่ะเขายิงอย่างเงี้ย นี่อยู่บนรถเลยนะแบบว่าเพื่อนเบอร์หนึ่งเป็นคนขับรถนะครับแล้วคนนี้ก็คือแบบหันมายิง ก็อาจจะไม่แปลกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะดูกันต่อไปเรื่อยๆช็อตนี้นะครับผมขับมาหาคนให้เลยนะครับมอบให้เลยดูดูนะ เนี่ยรถยังไม่จอดครับท่านผู้ชม รถยังไม่จอด แต่โดนแบบทุกนัดนะครับเขาศัตรูตายตอนรถจอดพอดีนะฮะ ซึ่งถ้าใครที่เล่นเกมนี้ก็จะรู้อยู่แล้วว่า อ่ะดูช็อตนี้นะฮะเห็นป่ะ นะครับช็อตนี้ก็คือตัวเขายังไม่พ้นออกจากกำแพงเลยด้วยซ้ำนะครับ ก็ก็ก็ ก็หันไปหาศัตรูแล้วอ่ะเนอะว่า คือมันแปลกๆอ่ะ โอเคช็อตนี้นะครับอันนี้น่าจะปกตินะครับช็อตนี้ก็ปกติไม่ได้แปลกนะครับใครที่เล่นเกมนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่าถ้าขับรถแล้วยิงหรืออะไรพวกนี้มันทำได้ไหมมันได้ครับแต่มันยากมากๆเลยนะครับคือ ก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับคนที่เล่นเกมนี้มาสักพักหนึ่งหรือว่าเล่นมานานแล้วนะฮะก็น่าจะเข้าใจกันดีว่าบางช็อตบางจังหวะนะครับที่แบบว่าอย่างช็อตแรกที่ผมให้ดูอะว่ายิงศัตรูร่วงจากรถอะมันแปลกมากๆเลยนะครับมันแปลกมากๆซึ่ง ถามว่าผมเคยทำได้ไหมผมเคยทำได้แต่เป็น snipe นะนี่นี่ดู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 เห็นไหมเขาหักขวาไปเลยอะ หน้าจอเขาอะหักไปเลยนะครับตัวละครเขาอะเห็นปะเนี่ยแล้วเขาก็ไล่มาเลยอะดู ไอช็อตนี้มันอาจจะไม่แปลกนะเพราะว่ามันก็ได้ยินเสียงเท้าเนาะแต่ไอช็อตแรกที่เขาเก็บของอยู่อะแล้วเขาหักหน้าไปเลยแบบอยู่ดีหักหน้าไปเลยนะครับ โอเคมาช็อตนี้นะครับผมผมไม่ยิงนะปล่อยให้เขายิงไปนะครับ โอเคตอนนี้เขายิงล้มไปอีกหนึ่งนะครับ คือมันมันโหดมากนะเว้ย โอเคเนี่ยเขาก็เนี่ยเขาเห็นอะไรไม่รู้นะผมพยายามมองอยู่เนี่ยศัตรูหัวแตกไปแล้วครับ ศัตรูหัวแตกไปแล้วทั้งทั้งที่แบบ ไอ้เชี่ยผมยังไม่เห็นเลยอ่ะแล้วศัตรูเขาไม่ได้เปิดเสียงด้วยนะหมายถึงเขาไม่ได้เปิดตำแหน่งเขาด้วยการยิงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเขาไม่ได้เปิดตำแหน่งด้วยแต่ว่า คนนี้รู้ได้ไงนะฮะโอเค อันนี้ผมก็เนียนนะผมเนียนเก็บของนะเพื่อแบบว่าไม่ให้มันแบบว่าติดตามมากเกินไปเนาะนี่ดู เรียบร้อยครับจบแล้ว คือที่ผมสงสัยเพราะว่านะฮะตัวละครของเขานะครับคือเนี่ยดูเขาฆ่ากันเขา damage ก็เกือบ สามพัน นะถามว่ามันแปลกไหมมันก็ไม่แปลกหรอกเพราะมันมีแต่ bot หรืออะไรก็แล้วแต่คนก็มีนะครับแต่ดู ประวัติเขานะครับไม่เคยขึ้น Legend เลยนะฮะเล่นไปทั้งหมดเก้าสิบเจ็ดแมตช์นะครับชนะไปสี่สิบหกนะครับคือก็อันนี้ถามว่าปกติไหมก็ปกติแต่ว่า คุณคนที่ฝีมือยิง ยิงคนร่วงจากรถได้อะนะครับ มัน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 ไม่ปกติป่ะวะคือมันมันมันต้อง โอ้โหมันต้องคนเล่นนานนะจะบอกว่าสมัครใหม่มาเล่นอย่างนี้หรอแล้ว แล้วเราเล่นปืน อาร์ พี ดี ด้วยนะ เออถ้าคนสมัครใหม่มาเล่นแบบโชว์เก่งอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแบบว่าใช้ เอ เค หรือ เอ็ม สี่ หรือพวกนี้นะครับเนี่ยดูช็อตที่เขาเล่นกับพวก Legend ก็มีนะครับเห็นไหมประมาณนี้นะผมก็ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะ ก็นะฮะผมไม่รู้ว่าผมสงสัยไปเองหรือเปล่าถ้าทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะฮะยืนยันว่าเฮ้ยมันปกติมากครับมันไม่ได้เก่งอะไรไปเลยนะครับผม ผมยอมที่จะแบบว่าเออโอเคแต่ถ้าสมมติว่าคนคนนี้นะฮะได้มาดูคลิปผมนะครับแล้วก็มายืนยันกับตัวเองเลยว่า ฉันไม่ได้โปรนะหรือว่ามีการยืนยันอะไรที่มัน มันแบบมันเจ๋งแจ๋วอะนะครับผมจะยอมขอโทษนะฮะผมจะยอมขอโทษแบบเต็มใจเลยเพราะว่าคลิปนี้จริงๆผมก็ไม่ได้มั่นใจอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นน่ะเพราะว่าถามว่าไอ้ช็อตยิงลงจากรถอะมันทำได้ไหมจริงๆมันก็ทำได้ครับแต่ว่ามันค่อนข้างยากมากๆนะครับมันค่อนข้างยากแล้วดูจาก step การเล่นของเขาแล้วดูจาก step การยิง หรือว่าคือเนื้อว่าคนเรามันต้องมี step ในการเล่นอ่ะคือ step การเล่นของเขามันยังดูมือใหม่นะอันนี้ต้องพูดตรงๆแต่ว่าการยิงของเขาอ่ะมันดูขั้นเข้าขั้นโปรเลยนะฮะเหมือน pro player เลยนะครับบางคนนี่เก่งๆยังยิงลงร่วงจากรถยากเลยนะครับก็นั่นแหละคือมันมันขัดแย้งกันอ่ะฝีมือในความแม่นกับ ความการเดินเกมอ่ะมันต่างกันนะครับคือก็นั่นแหละหวังว่าทุกคนจะเข้าใจผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมก็ถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยถ้าโปรหรือไม่โปรยังไงก็ไม่รู้นะครับถ้าเจ้าตัวได้มันดูนะครับก็ อยากให้มายืนยันนะนะครับจะได้แบบจบๆหายค้างคาใจนะผมจะได้ นะอยากรู้จริงๆนะ <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายรักนะจุ๊บๆ